หัว อันนี้มือ
เห็นเฮ้ยแขวคือขาวแท้มาทำแปรงฟันคู่มือสบายดีเด้อพี่น้อง
อืม อ่ะสบายดีอ่ะสบายดีซะให้ปิ๊งปิ๊งให้ปิ๊งปิ๊งให้ไปลูก
เออ ไอเต้นเด้อไอติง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 ตะติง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 ตะติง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 ตะติงติง
เด้อ
ไปลุงแหละ
เป็น
ชอบท่าเต้น น้องมากเลยว่าซั่น
เอว น้อยๆก็เต้น
แม่น แอวอ่อนบ่
มันจะเต้นได้เฉยอยู่
โอ
เฮ้ย้
ยกขึ้นได้
อ่ะหยุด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 
ซ้ำนี่ยังเบาๆเด้อพี่น้องน้ำเป็นนึ่นนี่นะ ขวดอันนี้นะ
ยังยกเชยบ่
ยกได้เสย
ว่าสิหาซอกหยังละบัดนี้
แข็งแห้ง
หาหยังแหละ น้อยๆหักแต่แห้งบ่
อืมนี่หน่อยแห้งได้นี่หน่อยแห้งน้อยพริกขี้หนู
อ่ะน้อยเนียนน้อยเนียนเถิน
น้อยแน่น คนหล่อได้นี่ ยิ้มหวานดูยิ้มหวานให้ป้าให้ลูกเบิ่งกัน
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มหวานก่อนยังไป
น่า
ให้แต่ไปปล่อยลิ้นมันนั่งของเหมาะอยู่
อืม
ปัดมันไปปล่อยมันลิ้นนั่นมึง เทพื้นนะมึงนะ
บ่ไปจัดเด้ไปเอาไปข้างนอกปะ
เอาไปไปออกไป
ปะดาเพิ่นก็สิไปเอาหอยพี่น้องอยู่ทุ่งนาพอละ
ไปออกไป ออกไป <laughs> มักห้อยก็มี
แล้วก็ติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง
ติ้งติ้งติ้ง ติ้งติ้ง
แพงกันเร็วแพงกัน แพงกัน
อ่ะ
แพงกันจุ๊บจุ๊บหน่อย
จุบด้วย
เฮ้ย
จุบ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 อ่ะยังจุบนั่นคืออันนี้มือขึ้นนะ เป็นอย่างสีตา
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะพ้อกันคือเก่า ตอนสวยพี่น้องเอ้ย ลงมาเบิ่งบักหอยที่บ่องเคยเก็บเอากับน้องเนยนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งบักหอยมาเอาบักหอยเชอรี่ หลายคนเข้าใจว่าบักบักหอยปังแต่ว่ามันบ่แม่นบักหอยปังเด้อมันคือบักหอยเชอรี่เนาะ เขาก็โอ้พี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้า เขางามก็จริงอยู่แต่ว่ามันเป็น ดอกเหล้าหรือว่าหมากดอกขาวหั้นเด้ ขาวเบิดเลยทั่วเบิดที่ โอ้ยพี่น้องลมมาแล้ว ย้านล้มอยู่เขานี่ ตึงๆนี่ย้านล้มอยู่เบิ่ง ห่วงเขาพี่น้องเอ้ยห่วงก็บ่ใหญ่ปานใดดอก ว่าหม้องมันงามนี่เป้าเป็นตาย้านล้ม มาเบิ่งบักหอยกับหม้องเก็บกับน้องเนยมื้อนั้น น้องเนยมาฮุบมื้อนั้นหลายหลายนะนี่นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันมันสิมีอยู่บ่ ป๊าดเด้อพี่น้องมาแต่ทางใดอีก หลายอีหลีหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน นี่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 สิฮุบให้เบิ่งนี่ ป๊าดเด้อ หลายคือเก่าพี่น้องโห หลายคือเก่าพี่น้องน้องเนยฮุบมื้อน่ะ ฮุบไปหลายอีหลี เครื่องกระตามาอีกแล้ว ฮุบคือเก่าพี่น้องหลายหลาย อื้อหือหอยสลีเนาะ สุดจัดเนี่ยหลายแฮง นี่พี่น้อง โอ้ มีแต่หอยสลี ฮุบมาโลดแล้ว มันก็บ่ได้มีดอกแต่ก่อนนะเขาเอามาปล่อยมันหลดแผ่ขยายลงมา แผ่ขยายลงมาบัดนี้ มันก็เลย หลาย โอ้เก็บข้าวเดียวนะ อยู่ในพื้นนี่น้องนี่นี่ อืม หักหน่วยบ่ใหญ่นะ มันบ่มีหอยจูบใส่ก็เลยมาเอาหอยสลีแหละ มีหลายถั่วเบิดเลยเด้ มื้อนั้นเอาเครื่องกระตาขึ้นมาได้ก้อยเซย นี่เท่านี้นะพี่น้อง นี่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 มีเบิดเลยนี่ กวดมากวดมาเลยโอ้ หอยสลี กวดมาเนี่ย มีเบิดแหล้วมันมาแต่พวกมันมาแต่ตามน้ำ เบิ้งพี่น้องมาเอาบ่อนเดียว หน่อยบ่ใหญ่ปานใด ไปเบิ่งทางพุ่นอีก มันหลายแฮง เขาก็บ่ได้งามแหละเป็นดอกเหล้าพี่น้องเอ้ยดอกเหล้าดอกขาวๆที่ แห้งนะเด้ แต่ว่าบ่ได้ขี้ร้ายนั่นธรรมดา บ่ได้ขี้ร้ายนั่นบ่เป็น แถวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งน้องนี่พี่น้อง สิมีบ่หอย เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ป๊าดขาวพี่น้อง มันมันขาวนะ นะหัวขาวๆนะ ขึ้นมาแล้วก็ ยืนต้นตายเลย ป๊าดโตพี่น้องไหกลางนี่คือมาโพดแท้เลย ขาวเบิดเลย นี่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 พี่น้องนี่เห็นบ่ หัวขาวๆนี่เห็นบ่นี่เออ ออกมามายืนต้นตายขาวเลย ไอ้เทิงก็มีคือกันบ่ปานใด ก็ธรรมดาอยู่ห่วงก็บ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้อง กลางๆ ขึ้นจะคักเลย
ติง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 นะเห็นกล้องนะว่าได้ได้ได้ปะลุงเอ้ยใส่ปิ๊งปิ๊งให้ป้าให้ลุงเบิ่งดูลูกละ
เอ้ยมันสิใส่ ไอ้ปิ๊งปิ๊งนะฮะอ่ะสบายดีด้วยฮะ
สบายดีป้าลุ
อ่ะอ่ะสบายดี อ่ะสบายดี
งแม่เพิ่นน่ะเฮ็ดเทีย
อ่ะสบายดีป่าลุงอ่ะ
เด้อปิ๊งปิ๊งดูปิ๊งปิ๊ง
เห็นปิ๊งปิ๊งสินะฮะ
ปิ๊งปิ๊ง เฮ็ดปิ๊งปิ๊งดู
คืน
เกินเด้อ
เป็นเหตุเลย
โอ้ยเฮ็ดอิหยังอะนะ เฮ็ดก็เป็น
ตาหน่อยใช่ หูเจ้าเหตุ
จะเค้ก จึง
จักเห็น
เต้นให้ป้าให้ลุงเบิ่งดู
เอาลูกเต้นมึงดู
มื้อเช้านี่ก็เต้นอยู่ได้ได้อยู่โอ้ยว่า
ลูกเต้นมึงดูลูก
บ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งนะติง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 
อะติ้ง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 อะติ้ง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  โอ้ยติ้งติ้งจ้าติ้งติ้งติ้งจ้าติ้งจ้า หัวจะเห็ดเลย โถตีนโถอ้าย
เขี่ย กันหน่อยมันจะสั่งขยังนี่พี่น้องเอ้ย
ใช่
ใหญ่หน่อยดิ
เอ๊ะ
มักห้อยก็ได้ขึ้นมาแล้วก็ต้มเลยปลาลูกเลย หอยเชอรี่ พอแล้วละต้มเพิงละ ต้มใส่บักขาม ใส่ลาบเท่า นี่คือเหยื่อพี่น้องเอ้ย มะเขือบักแข้งแล้วก็บักกะทินผักแพรวหัวจิงไข่จ้า แล้วกำลังเอาบักเขือคืนใส่ ทุบเอาในมันออก ลาบกระลาบใส่ กลบหน้า ต้ม บักบวบเก็บมาเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย มาหนึ่งไว้ให้บักห้ามน้อยกิน บ่ได้กับเขาคั่วลาบเท่า
เดี๋ยวไว้
เท่างามๆต้มน้ำ
มันห่อนลงไป
แม่นหอน เท่า มาหยากับบักห้ามน้อยเขาไปพังหมอลำ <laughs> ประแพนซื้อให้อะไร
วิทยุ หมอลำ ว่า
วิทยุเนาะ
เราลาวเขาเอิ่นหมอลำ
แม่น
ตาหัวเนาะ หมอลำ
<laughs> วิทยุก็ว่าน่ะเนาะ
อืม
มันเข้าผ้าห่ออะไรกันเลย ติดปากมาแต่น้อยๆพู้นแล้วเนาะ
หมอลำ
ข้าวคั่วแป้งนัวมะพริกป่น นี่
กินแล้ว
ลงไป
กบ
กบหน่อยลงไป
ระวังแต่กระดูกมันเลือกว่าอะไรมันกบหน่อย
ตัวใหญ่ๆจ้ะเราก็ต้มอยู่
เด้นี่เด้
เออกระต้ม
ร้านก็หัวเอออยู่
หัวได้ก็แหวนมันแย่งมันอยู่
<laughs> เบิ่งเจ้าของหัวบ่
เฮ้ยเห็นหูเตง
ลงเลยเนาะ
อืม
ลงเลยจ้าพี่น้องนี่
โอ้ยสิกินกินนี่เลยอ๋อสิย่างเลย ย่างเลย
ลงไปถ้ามีคิงใส่เนี่ยโอ้ยแซ่บแต่ว่าบ่มีคิงใส่หรอก
อื้อหือนี่เนาะ
อ้าถูลาบขึ้นขนาดเนาะ เข้าน้องมัน เออแคตตี้เนี่ย
นี่ โอ้เจ๊ดำ
เจ๊ดำ ก็ได้ลงไปเบิ่งเฮือนแล้วจักเถื่อให้ได้ในคลิป
ทิ้งทิ้งไหนแล้วก็เตยทิ้งหน่อย
แต่ก็รุ่นให้มันเข้ากันก่อน มาเด้อพี่น้องพร้อมสด
ไปไหนไปไหน
ใส่หัวหอยเลย ชิมมึงดู
ไปไหน
คักพี่น้องเอ้ย มันได้กิ้งแห่งแต่คักตัวนี้
แม่น ป้าสุครัวเฮา ว่าเราคนมาให้เบิดเลยมีหยังก็ได้เดี๋ยวคอยเก็บพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินแล้วคอยเก็บคอยเมียน เป็นจังได
นัว
แซ่บบ่
นัว
แซ่บ ให้ใช้คนหน่อยนะ
นี่คุณหน่อยนี่
จ้า
อาสวัสดีป่าลุง
สวัสดีครั บ
เห็นแม่หายเลย
เห็นแม่เลยแหละพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อขอบคุณหลายๆพอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี